สวัสดีครับผมมาอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ ไหลมองมาก็มาได้พอได้กินอยู่เด้พี่น้องเด้อมื้อนี้ แต่บ่ค่อยเอากล้องไปถ่ายบ่ได้พี่น้องเอ้ยโทรศัพท์มันตกน้ำ เบิ่งกันดูมีปลาไปเด้อ อ่าในการอยู่เด้ปลาเนี่ย โอ้ ครับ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  ปลายางปลายาง ปลาเพาะทำอะไรเนาะ บางที่พักเอิ้นปลาเพาะ เปิดมาดู อันนี้ก็โอ้พันหนามันได้ผู้เปิดนี่ก็ได้ สร้างโดยตรงเลย ก็พอได้แก้อยู่เด้เนาะ ไว้ไปพอบ่คาดแรงคาดง่ายเนาะ อ่า โอ้ ตัวเยอะเดี๋ยวมันได้เป็นโลพุ่นเนาะครับ
โลสาม
ว้าบ่ฮอด เก้าขีด
อ๋อ โลสามนะ
มันเยอะกว่าตัวเขาต้มที่ก่อนบ่ โอ้ยขอขนาดพี่น้องเลยปลาเพาะปลาเพาะ เออมีสามตัวพี่น้อง ฮะไปร่องเดียวไปรอบเดียวก็ได้สามตัวเก่าเลยพี่น้องเอ้ยน้อยกว่า โอ้ยพ่อแม่ลูกสมบ่เนาะ ตามระดับเลย เอาเนาะครับมาสร้างมาดูนี่เฮาเท่าไหร่นี่ โลโลสามบ่
อืม
ฮะโลสามนำกันแหละเอาตัวเยอะนี่มา ยกสิ่งออกมา สูตรของเขาต้องบรรยาย โลสามเลยเอาเอาว่าโลสามก็โลสามนำเข้าเอา โอ้ยโลเดียวซ้ำ <laughs> โลขีด โอเคแล้วแหละทำนี้ก็ได้ ถือว่าดีเลยเนาะ จะกินเนาะนี่เนาะลาบเนาะ
อืม
ลาบขนาดอะไรกัน เนาะ
ปิ้ง
มันมันตัวยาวกว่าตัวหันมือหันมันตัวอ้วน มันก็คือเดินกันสอง
ปลานี่
ขีดกว่า
ปิ้งสูตรน้ำแซ่บขนาด
อืม
ฮะ เคยเฮ็ดหรอ ปิ้งแล้วสูตรน้ำโอ้ การ
อืม ครับครับครับพี่น้องเบิ่งแบบสดๆเลยเด้นี่บ่ได้มีการอันนั้นเลยอ้าปากงับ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 อย่างนี้
นี่ขาว
คลิปนี้ไว้ท่านพี่น้องพี่น้องเนาะสั้นๆนี่แหละครับผม ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับผม